แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 3 รอง 2 ครับผมตัวเน้น 34 กับ 28 นะครับ เด่น 3 รอง 2 เน้น 34 กับ 28 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมเรามาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผมน้อยรวมนะครับ เฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ครับ เมื่อวานให้เด่น4รอง 6 ครับผม3ตัว 844 กับ 569 นะครับผม2ตัว 42 44 46 48 5 65 69 แล้วก็ 59 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผม 4:30 ครับ 871 กับ 35 รอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบพิเศษครับผม 5:30 นะครับผม 320 กับ 68 ครับก็เขาวิ่งรูด6นะครับผมเขาวิ่งรูด6ร่างครับผมให้ 69 เนาะเน้น 69 ออก 68 เสียดายครับแต้มเดียว รอบปกติครับผม 6:30 นะครับผม177กับ67ครับรอบนี้ก็ได้วิ่งรูด6ตั้งนะครับผม รอบ VIP ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผม053กับ52ครับ รอบนี้ก็หลุดไปครับผมวันนี้ก็ทำได้แค่วิ่งรูด2รอบนะครับผมได้แค่วิ่งรูด2รอบสำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม นอยรวมครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 12 ครับผมพฤษภาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 3 ครับผม เด่น 3 รองเป็น 2 นะครับ เด่น 3 รอง 2 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ 8 3 4 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 3 2 8 ครับ ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา8 3 4 ครับผม 3 ตัวเด่นครับแล้วก็ 3 2 8 นะครับผม 3 ตัวรองครับผมมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น3ครับผมเด่น3รอง2นะครับเด่นรองรวมกัน3 2ครับผม3 2เราก็จะแปลงเป็น3 3ด้วยนะครับผม3 2ตัวครับ เด่น3ครับผมเด่น3ตัว8 3 4นะครับผมก็จะตัด2ตัวเด่นได้3 4ครับผม3 4กับ3 8นะครับผม ส่วนรองครับผมรอง2ครับรอง3ตัว3 2 8นะครับผม ก็จะตัด2ตัวรองได้28ครับผม ตัวเดียวเลยครับผมเพราะว่า32ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็38ก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผม สำหรับตัวกันวันนี้นะครับผมก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นครับผม84ครับ แล้วก็ชุดรองมี28ครับผมตัวกันก็จะแปลงเป็น88ด้วยนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมครับ เฉพาะกิจครับผม 4 โมงครึ่งพิเศษ 5 โมงครึ่งปกติ 6 โมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 3 รอง 2 ครับผม เด่น 3 ตัว 8 3 4 รอง 3 ตัว 3 2 8 ครับผม เด่น 3 รอง 2 นะครับ เด่น 3 ตัว 8 3 4 รอง 3 ตัว 3 2 8 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 3 2 3 3 3 4 3 8 รอง 2 ตัว 2 8 ตัวกันเป็น 8 4 กับ 8 8 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ 3 2 3 3 3 4 3 8 รอง 2 ตัว 2 8 ตัวกันเป็น 84 กับ 88 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 3 รอง 2 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 3 รอง 2 ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 34 ครับผม 34 กับ 28 นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 34 กับ 28 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ